ดิฉันนางสาวนาตยาสุวรรณิกุล ได้รับหน้าที่สัมภาษณ์ในหัวข้อเรื่องประวัติและความเป็นมาของหมู่บ้านค่ะ
ดิฉันนางสาว Mesa ธนารัตน์ขาวพิมาย ได้รับหน้าที่ให้สัมภาษณ์เรื่องภูมิปัญญาค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาววนิดาคำมณี ได้รับหน้าที่สัมภาษณ์เรื่องป่าชาวบ้านค่ะ
ผมนายรัฐนนท์ ทุตปอ ได้รับหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทำครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปลงพื้นที่ที่บัวใหญ่ การเดินทางโดย
รถไฟ
รถไฟ เดี๋ยวไปเจอกันที่บัวใหญ่กันเลยนะคะ ไปเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านน้ำบา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านน้ำบ่านะคะ ตำบลดอนตะหนิน อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา วันนี้นะคะเราก็ได้รับความอนุเคราะห์ข้อมูลจากสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนตะหนินนะคะ เป็นผู้ให้ข้อมูลในครั้งนี้ค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ผมนายภานุ ฉัตรนอกนะครับ เป็นสมาชิก องค์การบริหารส่วน ตำบลดอนตะนินครับ ประจำหมู่ที่สาม ต่อ
ค่ะอยากทราบว่าทำไมถึง ตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่าหมู่บ้านน้ำบ่า
โย หมู่บ้านน้ำบ่านะครับ เดิมก็จะเป็น เมื่อประมาณ หนึ่งร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับ เท่าที่ทราบ นะครับ แล้วก็เป็นที่เล่าต่อกันมานะครับ คำว่าน้ำบ่านะครับ เดิมนะครับ นะครับ น้ำนะครับที่หลากนะครับ มาตามธรรมชาติ นะครับ เมื่อหลากมานะครับ เมื่อถึง ฤดูน้ำหลากเลย น้ำจะเยอะมากนะครับ ซึ่งหมู่บ้านก็จะเป็น เนินนะครับ เนินเหมือนเหมือนที่ น้องๆเห็นเนี่ยนะ เมื่อน้ำมาเยอะนะครับมันก็จะไม่มีที่ไปมันจะ เป็นทางน้ำเป็นคลองนะครับสมัยโบราณเนี่ยจะไม่มีการขุดลอกนะครับจะไหลจาก ที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับตามแรงโน้มถ่วง ก็จะทำให้ บางส่วนก็ไหลบ้างบางส่วนก็บ่านะครับบ่ามาจนมาถึง ทิศตะวันตกของหมู่บ้านนี่ เขาก็เลยเรียกว่าบ้านน้ำบ่า นะครับมันจะบ่า ไหลบ่าขึ้นมาสูงเลย เกือบจะเกือบจะล้นมาฝั่งนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันมันก็ไม่บ่าแล้วมัน สภาพของภูมิศาสตร์มันก็จะเปลี่ยนไป นะครับเนื่องจากขุดลอก นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนไป แต่คำว่าน้ำบ่าก็เหมือนที่ บอกให้ น้องๆทราบในเบื้องต้นว่า นะครับน้ำมันก็จะไหลไปทางทาง ทางของมันนะครับซึ่งบางครั้งมันทุกปีมันก็จะบ่านะครับ อย่างเดือนสิบสองอย่างนี้ นะครับช่วงน้ำเยอะ
แล้วภาษาท้องถิ่นที่ใช้กัน
ภาษาภาษาไทยดึง
มีความเชื่อหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือกันมา ยังไงบ้าง
ก็มีความเชื่อเดิมนะครับก็สืบต่อกันมา ไอ้ความเชื่อหรือประเพณีเนี่ยมันก็จะเป็น อย่างเช่นศาลตะปูนะครับ ศาลตะปูนี่ก็เป็น ความเชื่อนะครับแต่โบราณนะครับใช้เป็น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะเหมือนน้องๆทราบนะศาลตะปูมีทุกบ้าน ก็จะมีเนาะตั้งอยู่ทางด้านโน้น นะครับทุกปีก็จะมีการเลี้ยงพ่อตะปูนะครับ ก็จะมี แล้วแต่แต่บ้านนี้ก็จะเลี้ยงเป็นเป็นหัวหมูมั่ง เป็นเหล้านะครับบนบานศาลกล่าวนะครับในเรื่องของการ เดินทางนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยแม้กระทั่งโรคระบาดนะครับ วัวควาย ที่หายหรือเจ็บป่วยเนี่ยก็พึ่งพึ่งพึ่งสิ่งยึดเหนี่ยวตัวนี้ก็คือศาลพ่อตะปู ลูกหลานเดินทางไปไหนก็โอ้ยตะปูเอ้ยช่วยลูกหลานหนึ่งเด้อ ก็เป็นอย่างนี้ นะครับก็ ก็สืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ก็ มีศาลตะปูอยู่ทางทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือของหมู่บ้าน นะครับก็ยังก็ยังยึดเหนี่ยวก็ก็ยังเคารพนับถืออยู่สิ่งนี้นะครับทุกปีก็จะเลี้ยงเดือนสามเดือนหกนี่ก็จะเลี้ยง นะครับก่อนลง เอทำนาเดือนหกเนาะเดือนสามนี่ก็จะเลี้ยงพ่อตะปู ชาวบ้านก็จะเอาไก่เอาหัวหมูเอาเหล้า เครื่องเส้นไหว้นะครับตามความเชื่อ เอาหญ้าเอาอะไรนะตะปูมีมีช้างมีม้านะครับ แกก็จะมีเพื่อนของแกเป็นบริวาร เวลาเลี้ยงก็จะอัญเชิญนะครับ ทั้งพ่อตะปู แล้วก็เพื่อนของแก <laughs> มา มาร่วมนะครับ รับเครื่องเส้นไหว้นะครับแล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวแล้วก็สิริมงคลกับลูกหลาน นะครับก็คล้ายๆกับว่าเรา ระลึกถึงบรรพบุรุษที่ได้เสียชีวิต ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับในช่วงของเวลาที่ผ่านมา
แล้วตะปูนี่มันแตกต่างกับบุญกยาศาสตร์ของ
อุ้ย
ของเรายังไง
<laughs> กายศาสตร์
มันมันมีไหมคะ
กายศาสตร์นี่ลุงไม่ค่อยรู้นะ
แต่แถวนี้ไม่ไม่มี
กายศาสตร์มีมีบ้านนี้เขาจะเรียกว่าข้าวเมานี่ก่อนจะก่อนจะออกพรรษานี่
อ๋อ ใช่
ก็จะมีการมีทำ ภาษาไทยกลางเขาเรียกกายศาสตร์ แต่ภาษาโคราชเนี่ยเขาเรียกข้าวเมา
อ๋อ
นะครับ ข้าวเมานี่ ตามที่ สัมผัสมาแล้วก็พอที่จะเข้าใจนะตามที่ลุงเข้าใจนะ ข้าวเมานี่ ข้าวเมานี่ส่วนประกอบของมันจะมีน้ำตาลนะครับแล้วก็จะเป็นข้าวนะครับข้าวที่ สมัยก่อนที่เคยเห็นนี่เป็นเป็น เป็นเด็กนะครับข้าวนี่เขาจะใช้ข้าวอ่อนนะครับ ข้าวอ่อนมาทำข้าวพองนะครับส่วนหนึ่งคือ ใช้ข้าวนะครับจาก จากนาเนาะจากนาเพราะว่า
ข้าวเปลือก
ช่วงที่จะเป็น จะทำ จะทำข้าวเมาเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่ผลผลิตคือว่า เขานี่เป็นร่วงแล้ว นะครับ เขาจะมีส่วนประกอบทางข้าวเก่านี่ข้าวเก่านี่เขาก็จะทำเป็นข้าวตอกอ่า ข้าวพองนี่เขาจะเอา เขาในนาทำข้าวเมานะครับเป็นข้าวเมาแล้วเขา พอเป็นข้าวเมาปุ๊บเขาจะคั่วให้มันพอง มาผสมกับน้ำตาลกับพวก มะพร้าวนะครับก็เป็น เรียกเขม่าเนาะ ภาษากลางก็จะเรียกกายศาสตร์
จะมีงานที่จัดขึ้นประจำทุกปีไหมคะสำหรับหมู่บ้าน
ดูนี่ จะมีด้านศาสนานี่ก็จะมีอย่างต่อเนื่องนะ เริ่มต้นเลย นะครับปีใหม่ก็จัดเนาะถือว่าเป็นประเพณี สงกรานต์ก็มีการ ทำสืบต่อกันอย่างเช่นแห่พระหยกขาวอย่างนี้ทางวัดก็มี นะครับวันที่สิบสามนี่ นะครับก็จะมีการนำพระหยกขาวที่อยู่ใน อุโบสถหรือโบสถ์นี่นะครับไป นะครับอัญเชิญให้ท่าน ไปให้พี่น้องบ้านข้างเคียง นะครับทั้งตำบลแล้วก็อำเภอ นะครับได้ รดน้ำแล้วก็ สักการะกราบไหว้ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันเนี่ยแล้วก็ ประเพณีก็จะมีวันลอยกระทงปีแล้วก็จัดปีนี้ก็จะจัด นะครับจัดให้มีการแข่งเรือนะครับ ก็รื้อฟื้น นะครับประเพณีซึ่ง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเนาะ ประเพณีก็รื้อฟื้นมาได้หนึ่งปีปีนี้ ก็จะ จัดนะครับก็วางแผนงานไว้อยู่ นะครับหลายฝ่ายร่วมกับ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนตะนินก็จะมีการพูดคุยในเบื้องต้น เมื่อวานนี้ กำลังจะเริ่มงานนะครับลอยกระทงก็จะวันที่สิบห้าพฤศจิกายน ตอนนี้กำลังเริ่มงาน ประเพณีก็เหมือนกันน่ะเพราะว่า คนไทยเนาะ ก็ ทำไปตามเหมือนลูกหลานเห็นแหละเหมือนน้องๆเห็นแหละ <laughs> ก็ แต่ปีนี้โควิดเนาะ
แต่ถ้าเป็นแข่งเรือเนี่ยมันเกี่ยว
แข่งเรือเราจะใช้เรืออีโปงรู้จักไหมรู้จักไหมอีโปง
อ๋อ
ใช้ต้นตาลตัดสองท่อนเจาะเจาะอ่า
ต้นตาล
แล้วก็จะมีเรือแบบสร้างความบันเทิงเรือ เราแข่งเพื่อ ความสามัคคีนะครับแล้วก็ความสนุก ของ ชาวบ้านนะครับตามอัตภาพ นะครับไม่ได้เน้นเรื่อง การ สร้างรายได้หรือจะ เอาตามความชอบนะครับคนในชอบก็มา
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากลุงตองนะคะ หรือลุงพานุนะคะ ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ครับครับครับ
ที่มาให้ข้อมูลในวันนี้
ยินดีครับยินดี
อ่าสวัสดีค่ะคุณยายสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ภูมิปัญญานะคะในเรื่องของการทำเสื่อนะคะเอ่อกับคุณยายถนอมค่ะแนะนำตัว
อ่า
เออยาย
ที่ว่าไงเลยยายถนอม
อายายยายชื่อยายถนอมนามสกุลเราพอมาเฮออยู่บ้านทองหลังน้อย
<laughs> ยายยายชื่อยายถนอม เออนามสกุลประจง
ค่ะคุณยายถนอมนะคะคุณยายเริ่มทำเสื่อมาตั้งแต่ตอนไหนคะ
เป็นสาวเนี่ยสักยี่สิบปีเนี่ย อายุยี่สิบปีทำมาแต่อายุยี่สิบปี
อ๋อ จนตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบสาม
ค่ะ
หกสิบสาม
เออแล้วตอนได้วิธีทำมาจากใครคะ
จากแม่
ใช่ไหมคะแม่เป็นคนที่จะที่ทำมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะแล้วคุณยายก็สืบต่อจากมา
สืบต่อมาเลย
ใช่ไหมคะ
ทอ ในบ้านก็ทอหลายคนอยู่แต่ว่าเขาก็ยึดทอ มีแม่นี่แหละทออยู่อยู่นี่
แล้ววิธีการเอ่อวัสดุอุปกรณ์นี่มีอะไรบ้างคะ
ก็มีไหล เองก็เรียกไหลแหละเนาะ
อ่ะตัวไหนคะ
ก็เรียกไหลแหละตัวนี้แหละเรียกไหลตัวนี้เรียกไหล
ตัวนี้ด้วย
ตัวนี้ราชินี ตัวนี้ของราชินี
ค่ะ
ที่นี่เอาได้ เอามาก็มาซอยมาซอยก็มาตากแห้ง มาตากแห้งก็อยากได้ละ
มาซอยให้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มาซอยไม่ได้เป็นอย่างงี้ นี่ต้องเป็นอย่างงี้
อ๋อค่ะ
ซอยไม่ได้เป็นอย่างงี้ ที่ไหนได้อย่างงี้แล้วก็เอาไปตากแห้งอย่างงี้ ไปตากแห้งมาก็เอามาโยมสี เอามาโยมสีที่นี่เอ็งชอบสีไหน ถ้าเอ็งชอบสีแดงก็คือใส่สีแดงสีเขียวสีชมพู สีเหลืองก็มีทุกสี
ค่ะ
ดูแต่เอ็งที่ชอบ เอ็งชอบมันก็ดี แต่ได้ท่อได้ทุกอย่างแหละ แคบก็นี่ก็มีแค่นั้นเนี่ย สักวันได้ผืนหนึ่งคือว่า ถ้าทอสองคนถ้าเสียแบบนี้ถ้าทอคนเดียวเสียแบบนี้ สองวันก็ได้ผับหนึ่ง เข้าใจยังผับหนึ่งเนี่ย ผืนเนี่ย
พับหนึ่งก็คือผืนหนึ่ง
เออผืนเนี่ยนี่นี่แหละนี่นี่นี่ผืนหนึ่ง
เหรอ ค่ะ
ที่นี่ถ้าทอสองสองวันสี่วันได้สองผับได้สองแผ่นน่ะ
แต่สองแผ่นสองแถบ
ที่นี่แผ่นหนึ่งผืนหนึ่งมันมีสามผับ
อ๋อ
ผืนหนึ่งน่ะมันมีสามผับ ถ้าสองผับมันจะแคบ
นี่อันนี้สามพับ
นี่สามผับมันจะกว้าง ไปไหนก็สบาย
อันนี้สามพับ
นี่สามผับ
สามพับ
นี่อันนี้สามผับ
หนึ่งพับสองพับสาม
นี่สามผับเออนะ
นี่ โอ้ผืนผืนนี่สวยเว้ย
ปึ๊บ
ใจเนาะ
อ่า
นี่สามพับ
กว้าง
ก็คือสามวันเหรอคะได้ถึงได้ผืนหนึ่งหรือยังไง
สี่วันห้าวันห้าวันได้ผืนหนึ่ง
อืม
แต่ความคุ้มมันก็ไม่คุ้มดอกลูก แต่ว่าเห็นแม่ แกแล้วก็เลยนั่งทำไป ดีกว่าอยู่เฉยๆ
ค่ะ แล้ว
ที่นี่ไปจ้างเขาหยิบอีกผืนละแปดสิบ ผืนหนึ่งนี่น่ะแปดสิบแต่ว่าผาเองนะ
ค่ะ
อันของอุปกรณ์อันมีแต่ของเองหมดนั่นน่ะ
แล้วเราไม่สามารถที่จะเย็บเองได้เหรอคะคุณยาย
ไม่มีจักร
อ๋อมันต้องมีเครื่องจักร
มันต้องมีจักรหยิบ ที่ในบ้านเขาก็ไม่กล้าหยิบเขากลัวหยิบไม่ได้ เขามีคนรู้หยิบ มันต้องไปใช้เขาบันโคกหน่อยไปจ้างเขาบันโคกหน่อย
ก็
ที่นี่เองซื้อมาผาก็มวนหนึ่งร้อยสามสิบ ผาที่หยิบนี่นะ
เก็บ
มวนหนึ่ง ผาสองมวน มวนละร้อยสามสิบสองมวน ได้สิบผืน สองมวนน่ะได้สิบผืนที่นี่ผาที่เอ็งหอยนั่นอีก เขาทำเป็นอันละยี่สิบ เอ็งก็เอามาสามอัน ที่เอ็งมาขายมันก็ไม่คุ้มดอกความคุ้มมันอุปกรณ์มันหลายอย่าง
ค่ะ
ที่ได้ก่อนึงก็คือแปดสิบบาท ได้มวนนึงน่ะน่ะมวนร่างแต่มันมวนใหญ่
มัน
มวนนึงมวนนึงได้ไม่พอสิบผืนมวนนึงมันเป็นสามผับไง มันเป็นสามผับมวนนึงนี่นี่ได้นี่
นี่เหรอ
เออนี่เนี่ยมันคือมันไม่ได้พอสิบผืนหรอกมันสองมวนมันยังกี่ได้สิบผืน สิบผืนกับผืนละสามผับ มันก็เปลืองอยู่
คือการทำเสื่อนี่ สร้างรายได้ให้คุณยายมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ ขายได้เรื่อยได้ลูกได้ก็มากกว่าที่ละสองพันสามพันก็ได้ขายได้ ถ้าแม่แม่เอาไปหยิบที่หนึ่งก็ได้พันกว่าบาทก็เหลือเหลือได้สิบผืนเนี่ยก็ ผืนละสามร้อยใช่ไหมล่ะ ถ้าขายหมดก็ได้จักพันละ
สามพัน
สิบผืนผืนละสามร้อย
สามพัน
สามพัน
เออตามนั้นแหละ ตามนั้น
แล้วคุณยายจะมีการ เขาว่า ทำเสื่อในรูปแบบอื่นๆอีกไหมคะ
ไม่ทำแม่ไม่เห็นหุ่นอยู่แต่ตำนี่ก็ยังลอยพิษลอยถูกลอยหน่อยนั่นก็ลอยพิษลอยถูกเพราะว่าหกสิบสามแล้วเนาะ แต่ก่อนแม่เห็นหุ่น เพราะว่าสอดให้เขาแม่ก็สอดทำไมแม่ก็ทำให้เขาได้แต่เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้ จนเขาชวนทอเสียใหญ่นั่นแม่เห็นแม่มีเห็นหุ่นสอดให้เขาได้นั่น มีคนมีคนทอเสียใหญ่อยู่คนหนึ่งที่ก็มีไหลนี่อย่าลืมแกยังไม่ได้โทรเลย เพราะว่าแกไม่ก็ก็มีแข็งแรงแกก็เป็นผีแม่อีกเนาะ แกก็ไม่ค่อยอยากโทรแกว่าแกก็ตัดไหลของแกคือกันนั่นแหละแกก็โทรขายคือกันแต่ว่าแกนานๆปีนึงแกจะขายทีนึง แม่หนูว่าขายถ้ามีไหลมาไล่แม่โทรขายได้ตลอดปี แต่ว่าคนหยิบเสียแหละเขาไม่ค่อยหยิบงามหยิบไม่ค่อยงามคน
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่มีคนหยิบต้องเอาเขาเด็ ต้องเอาเขาหยิบ
เออ เคยมีคนมาขอเรียนกับคุณยายไหมคะ
ไม่มี
แต่ว่าถ้ามีคนมาขอเรียนจะพร้อมสอนไหม
สอน ที่สอนให้
สอนให้สอนให้ฟรีไหม
สอนฟรี
<laughs>
แม่แมวกระตังดอกขยันมา <laughs> ไอ้ขยันก็มาเอาแต่ก่อนแม่ก็สอนเด็กหน่อยเด้
ถ้าถ้าขยันก็มา ค่ะ
รุ่นมวยอีแกมมุนี่ อีแกมอีอีแตนลูกอีหน่อยนี่น่ะรุ่นนี่แม่สอนให้ดอกเด็กเด็กหน่อยรุ่นนี่พากันทอเธอลูกแต่ว่าแม่ทอเสียกวางแบบนั้น
ค่ะ
สอนให้มันคนหนึ่งนั่งกระทบ สอนให้คนหนึ่งนั่งสอดนี่เสียกวางแบบนี้สอนให้มันพากันทอ
ค่ะนะนี่นะคะก็เป็นเสื่อที่ทำสำเร็จแล้วนะคะ ของคุณยายถนอมนะคะ วันนี้หนูก็ขอขอบคุณคุณยายถนอมนะคะ ที่ให้ความรู้ในเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ในวันนี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบกับปราชญ์ชาวบ้านนะคะ ซึ่ง จะเป็นการเรียนรู้ภูมิปัญญาค่ะ ค่ะ โดยจะไปพบกับคุณตาเทศนะคะ ซึ่งท่านจะมีความรู้เกี่ยวกับปราชญ์ชาวบ้านให้เราได้รับชมรับฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ <coughs> ไอ้ตั้งแต่เป็นหนุ่มเนาะเขาให้พ่อใหญ่ให้มา คาถาที่ทำตุกตุกใหม่แข่งฮักขาฮัก จำนกจำได้เขาให้กินทำน้ำมนต์กินให้หาย ขาฮักแข่งฮักนี่ก็ใช้เวลาหลายวันพันอยู่ลูก ตุกตุกตุกใหม่ช่วยชนมุน แต่ถ้าหายจนทุกคนแหละไม่เหลือเราหายหายทุกคน ตั้งแต่รักษามาตั้งแต่อายุยี่สิบตั้งแต่บวชอยู่ ก็นี่แหละแต่ครูบาอาจารย์อยู่บ้านน้ำวายเนี่ย เป็นตาของ เพื่อน แฟนมาอยู่กับแกที่แกว่าแกไม่มีไอ้ ไม่มีไอ้เลยนะไอ้มีแต่ของนี่จะไปไหนก็ที่มึงได้ลูกได้ผัวได้ไม่ลูกผัวมึงแต่ว่ากันนี่ ก็เลยให้ใจใจเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนให้ไป ต่อแกได้เดี๋ยว อันนี้เมียใหม่ อันนี้ แกก็ให้มากวันรักษา เจ็บแข็ง มาแข็งฮักขาฮักรถลมอะไรส่วนมากรถมอเตอร์ไซค์ลมเข้ามาบ่อยตรงที่เข้ามาบ่อยมามาหลังฮะ แต่เขาไม่เมาคนมาดอกมาน้ำมนต์ไป น้ำมนต์ไปให้กินแล้วพอ มาไปสักสองสามทีก็มามาหายผมมาส่งคู่ส่งท้ายเขามาคู่ยี่สิบสี่บาท เนี่ยเรื่องนั้นแต่เขาสัมมนาพวกคุณแต่คู่แต่แค่ยี่สิบสี่บาท จะบอกกันได้มันต้องมาก็ว่า คู่เขายี่สิบสี่บาท ทำที่ทำหายรักษาหายเร็วให้เขามาส่งกู้ส่งค่ายมันยังกินได้ดี พอหายเขามาส่ง คนไหนก็มีศรัทธาเขาให้เป็นสองหน่วยสามหน่วยเป็นพันเขาให้ <coughs>
แล้วมีการสืบทอดมาประมาณกี่ปีอะ
ตั้งแต่อายุยี่สิบเดี๋ยวนี้แปดสิบแล้ว
อืม คือรุ่นต่อรุ่นมาใช่ไหมคะ
ที่เดียวไม่มีใครมาหรอก คนเดียวแต่ตา เรียนเรียนเข้ามาคนเดียวน่ะ
อ๋อ
มาจากทางเรียนเดี๋ยวมีท่านมีให้ใครเรียนดอก มีเรียนโตใครที่โตก็ไปยายโปะหนังคนเดียวเข้ามามาสั่งเดียวนี่
อ๋อ
มีแต่สหักมีแต่ไปเรียนโตก็ใครดอก เรียนคนเดียวแต่ครูบาใหญ่พอจะโปะ
แล้วปัจจุบันมีการถ่ายทอดไหมคะหรือว่า ไม่ได้ถ่ายทอด
เปล่าเปล่า
ไม่ถ่ายทอด
เปล่า ให้เขาก็มีมีเอาให้ลูกมีลูกสองคนผู้ชายให้เขา โอ้ยพิการเป็นไรมัน
อืม
ก็เลยมีเอา แต่บ้านโคกเรียนมาเรียนที่คนหนึ่งมาโคกบ้านโคกหน่อยมาโคก นางงามนี่ มาเรียนไปคนหนึ่งแล้ว มีหวังเขาเรียนมีหวังเขาดอกลูกแต่เองเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีโฆษณาดอกเขาเห็นดีเดี๋ยวเขาก็มาเรียนเอาก็มีหวายเขาดอกให้ทุกคน มูลูกมูหลานให้ก็ยิ้มยิ้มบอกเหมาข้าว ตอนก็เลยเฉยๆอยู่
ค่ะแล้วขั้นตอนวิธีการรักษาเนี่ยคุณตารักษายังไงคะ
เป็นน้ำมนต์ เป็นเอาน้ำธรรมดาลงมาทำมามามีเหรียญ เหรียญบาทสมัยก่อนเหรียญ รัชกาลที่ห้า มาก็มาใส่ใส่กระใส่ขัน ใส่ขันก็ว่ากระทะ ตัวคะแนนอะไรหมดแต่ให้เขาไปกินในกระเป๋าธรรมะกระเป๋าให้เขา มาเป่าสามที่ถามเวลา เป่าวันนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืน ก็ให้ให้น้ำมนต์เขาไปกิน เขาหายทุกคนเลยลูกเป่า
ต้องมีถือเคล็ดอะไรไหมคะ
มีให้ ขามมีให้โหลด กล้วยกล้วยเพื่อกล้วยน่ะ ถ้าเราตากผ้าตีนผ้าถุงนี่เขาไม่ให้นะ อ่า แต่เองลืมก็ช่างว่า
การรักษาเนี่ยรักษาได้เจาะจงไหมคะหรือเฉพาะผู้ชายหรือผู้หญิงหรือได้ทั้งสอง
ได้ทุกคนผู้หญิงผู้ชายได้หมดกล้วยงัวก็ได้ลูกกล้วยงัวเขา ชนขาหักขาก็มาเอาเข้ามาน้ำมนต์เดือน เขาจะไปตายไปไปยากมีแต่ไปเราเคยมุดไปก็หายแล้วเดี๋ยวว่าเราสักสามทีมึงว่าแต่ก็เมาอีกสาบากันนี่ หากินตามบ้านน้องเก่งเขาออกมาเอา หนูนั่นหน่อย หัวหัวขาหัก เขามาเอาแถวน้ำม่วงแถวบ้านตาเนี่ยเขาเอาบ่อยกิน
ค่ะ วันนี้เราก็จะขอขอบคุณคุณตาเทศนะคะ
เอออายุเอออายุขังพลังเด้ออยู่ดีมีเด้อ
ที่ให้ข้อมูลค่ะ
พวกพระรักษาเทวดาคุ้มครองเดินทางเด้ออยู่ดีเป็นอยู่ดีมีทุกข์ เรียนก็เก่งแต่เป็นเจ้าคนนายคนเด้อลูกเด้อสาเรียนเอาลูก
ขอบคุณค่ะ
ไป
ไปชมเบื้องหลังกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเสือก่อนอย่าเสือ สูงเลยสูงสูง
สองสาม
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ บ้านน้ำบา ค่ะและนี่นะคะ เป็นเสื่อที่ทำสำเร็จแล้วนะคะ ที่คุณยายถนอมได้ทำนะคะ ยังไงวันนี้หนูก็ขอขอบคุณคุณยายถนอมนะคะ ที่ให้คำ คำอะไรนะ <laughs>